สถานีวิทยุสราญรม AM หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
မြေရှိမောက်ခါစားလက်ခံပေးပါဒီမှာငါတဆုံးပြီမင်းချေဆုံးမလက်နဲ့ချအရှုံးငါပေးရင် What လုံးနဲ့သိငါယူလိုက်
ตอตาชิมยามิงกลาบาชินสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการเรียนภาษาเมียนมากันเถอะ เมียนมาสกาตินจาโซ กับดิฉันชุติมาชูรอดผู้ดำเนินรายการกับโกเอ็มนะคะ
ครับผมภานุวัฒน์ลักษณาวงศ์นะครับวันนี้ก็เจอกับเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ วันนี้เราแต่งตัวมี prop เล็กน้อยค่ะ
<laughs> เพื่อต้อนรับเทศกาลเฉลิมฉลองที่กำลังจะมาหลายๆเทศกาล
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ใกล้จะมาถึงก็คริสต์มาสนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ
วันนี้วันอังคาร
เอ่อ ก็สามารถ
ที่ ยี่สิบสอง ละ ค่ะ
รับฟังเราได้นะครับทางคลื่น เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า kHz นะครับทุกวันอังคารเวลา
ค่ะ
สี่ทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube saranrom radio
Radio
นะครับ
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ แฟนๆที่ชมทาง YouTube
ครับ
ค่ะ ก็มีมีคนมาให้กำลังใจอยู่มากเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำที่จะให้ดีๆขึ้นต่อไป ก็ขอขอบพระคุณนะคะ
ครับก็
ทุกๆคนเลยค่ะ
อย่างน้อยนะครับก็จะได้รับรู้ถึงวัฒนธรรม
ค่ะ
นะครับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเมียนมานะครับเพื่อนบ้านใกล้เคียงของเรานะครับแล้วก็ยิ่งถ้าใครจะมี
ใช่
plan ที่จะเดินทางไปต่างประเทศไปเมียนมาเนี่ยครับก็สามารถดู
อือฮึ
YouTube แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยก็ได้
ค่ะ
นะครับ
อย่างคราวนี้ตอนนี้เราจะมีเรื่องที่ไปเที่ยวพม่าทีเดียวแหละค่ะไปเที่ยวเมียนมานะคะ
ครับผม ใช่
ซึ่งในขณะนี้ก็มีนักท่องเที่ยวจากเมืองไทยไปเที่ยวประเทศเมียนมาเยอะ ซึ่งคาดว่าเดี๋ยวปีใหม่เนี้ยก็คงจะมีคุณผู้ฟังหลายๆท่านที่จองตั๋วเครื่องบินที่จะไปเมียนมากันแล้วนะคะ บางคนก็อาจจะไปแล้วกลับมาแล้ว แล้วก็กำลังจะไปอีกค่ะ โกเอ็มไปไหนมาบ้าง
ผมเหรอฮะ
ค่ะ ที่ผ่านมาวันนี้
ที่ผ่านมาตอน
ที่ปิดหลายๆวันนะคะ
เอ่อ
ช่วง
ต้นเดือนธันวาก็อยู่บ้านครับแล้วก็ไปร่วม
ใช่ค่ะ
Bike for Dad ที่สงขลาครับ
ค่ะ
อือฮึ
นะคะ โกเอ็มเป็นหนุ่มสงขลา ก็ได้ไป Bike for Dad ที่สงขลา
ใช่ครับไป
ค่ะ
ริมทะเลสาบสงขลานะครับข้ามทะเลสาบติณสูลานนท์
ค่ะ
นะครับก็วิวดีครับสวย
ค่ะ ส่วนดิฉันนะคะ เอ่อ แม้ว่าจะไม่ได้ไปปั่นเพื่อพ่อหรือ Bike for Dad แต่ว่าวันนั้นก็ได้ไปเที่ยวอยู่ค่ะ แล้วตั้งใจว่า เอ่อ เวลาลงใต้เนี่ย เราก็จะผ่าน พอถึงจังหวัดประจวบ ก็จะผ่านทางที่จะไปด่านสิงขร คุณผู้ฟังเคยได้ยินไหมคะ ด่านสิงขร
ครับ
ก็จะเป็นอีกด่านหนึ่งที่ตอนนี้ก็คือเปิดให้เป็นจุดที่จะเป็นท่องเที่ยวระหว่างไทยไปประเทศเมียนมาได้ ก็ไปยังเมืองมะริดได้
อือฮึ
ค่ะ อันนี้อยู่ที่ประจวบนะคะ เรารู้จักหลายๆด่าน อย่างที่โกเอ็มเคยไปมา อันนั้นด่านอะไรนะคะ ทางเชียงรายแม่สาย
แม่สาย
ด่าน
แม่สอด
แม่สายด่านท่าชิเหล็ก ใช่ไหมคะคุณผู้ฟังค่ะ
เออใช่ใช่
แม่สายด่านท่าชิเหล็ก แล้วก็ถ้าขยับลงมาทางตะวันตกนิดนึง แม่สอดนะคะ เมียวดี
อือฮึ
กันนั้นก็ก็ข้ามไปได้นะคะ ไปเที่ยวเมืองเมียวดี หรือลงมาที่
แล้วถ้าไปทางใต้ล่ะฮะ
เดี๋ยวสิคะ ลงมาที่กาญจนบุรีใช่ไหมคะ
อ่าครับ
อาด่านอะไรคะ
อะไรฮะ
ด่านเจดีย์สามองค์ค่ะ ก็เข้าไปเที่ยวประเทศเมียนมาได้ เห็นไหมเรามีสามด่านละ
อ่า
ก็ยังขาดอีกด่านหนึ่งที่ดิฉันคิดว่ายังไม่เคยไปเลยนะคะ ทางระนองก็ไปแล้วที่โกเอ็มเคยไปเกาะสอง
เกาะสอง
ก็ตรงนี้ค่ะ ตรงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นด่านที่เรียกว่าด่านสิงขรนะคะ
ครับ
ซึ่งก็น่าสนใจเพราะว่าจากถนนใหญ่ที่เส้นเพชรเกษมที่ลงใต้ไปเนี่ยนะคะ แยกเข้าไปอีกประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งใกล้มาก แล้วก็เส้นทางเข้าไปก็เต็มไปด้วยเป็นสวนมะพร้าว เพราะว่าประจวบคีรีขันธ์ก็มีมะพร้าวเยอะ แล้วมีไร่สับปะรดนะคะ เต็มไปด้วยภูเขาที่ยังสวยงามนะคะ แล้วก็ไปถึงที่ด่าน ด่านสิงขร ก็จะมีตอนนี้กำลังเหมือนกับจะบูมอะโกเอ็ม คือมีการก่อสร้างร้าน แล้วก็คงจะมีแผงร้านให้เช่า เอามาขายของ เดิมคงจะมีขายของแต่ยังไม่มาก ก็มีหมู่ มีเป็นหมู่บ้านสองข้างทางนิดนึงตรงด่านนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างเยอะเลย มีสำนักงานออฟฟิศของตม.ตรวจคนเข้าเมือง
อือฮึ
แล้วก็มีบ้านชาวบ้าน แล้วก็มีร้านที่ขายคล้ายๆกับแม่สายเลยค่ะ ก็จะขายเป็นพวกเพชรพลอย อัญมณี ไม้แกะสลัก แล้วก็ธนาคาร ถั่วตุ๊บตับ
อ๋อมีเหมือนกัน
นะคะมีเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะมีละแพะเย
และแพะเยน้ำ
ละแพะเย
ชา
ชาพม่านะคะ แล้วก็มี เสื้อผ้าทเมง เองจีทเมงผ้าถุงเมียนมา
ประสงค์
ประโสงก็เป็นของผู้ชาย
สลง
ค่ะแต่ดิฉันเห็นแต่ของผู้หญิงของผู้ชายก็คงจะมีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังคิดว่า อยากจะไปเที่ยว ตรงชายแดน ก็ก็ขอเชิญนะคะที่ด่านสิงขรซึ่งดิฉันไปมาแล้วก็เห็นว่าอืมเป็นแหล่งที่น่าจะเข้าไปดูอีกแหล่งหนึ่งนะคะก็ลงไปถามเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ข้ามไปทางฝั่งเมียนมานะคะ
อืม
ก็ทราบมาว่าจากตรงนี้ค่ะตรงด่านสิงขร ข้ามไปมะริด อ่าเมืองมะริดของเมียนมา
ครับ
โดย โดยรถยนต์นะคะ ก็แค่สี่ชั่วโมงเองและถามเขาบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลจากจุดตรงด่านเข้าไป ซึ่งถามว่าค่าใช้จ่ายค่ารถคนเท่าไหร่คนละห้าร้อย ไปห้าร้อยกลับห้าร้อย แล้วก็เดี๋ยวไปหาโรงแรมนอนที่โน่น
หนึ่งพัน
ที่ในมาริด มีโรงแรมเยอะเขาบอกว่า เป็นบ้านเมืองเงียบๆสงบสบายๆคล้ายๆทางภาคใต้ของเราในสมัยก่อน เพราะฉะนั้นยังมีคนบางคนที่อาจจะพูดภาษาไทยได้ด้วย
อืม
น่าสนใจไหมคะนะคะคุณผู้ฟังคะ เราอาจจะไปเที่ยว ทางด่านสิงขรแล้วก็มามาเล่าสู่กันฟัง
อ่า
อาโกเอ็มมีอะไร
เอ่อวันนี้ผมมีเรื่องของเจดีย์โพธาทาวอะฮะโบตาทาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งก่อนอื่นก็มาฟังประวัติกันก่อนนะครับว่าเจดีย์แห่งเนี้ยมีความเป็นเป็นมาเป็นไปเป็นมายังไง
ค่ะ อยู่ที่เมืองอะไรคะ อยู่ที่เมืองอะไรคะย่างกุ้ง
ชเวดากองครับย่างกุ้งยากุ้ง
ค่ะอยู่ย่างกุ้งนะคะอยู่ยางกง
ครับ
ยางกงโยนะคะ
ครับเป็นเจดีย์ที่ก่อสร้างขึ้นเพื่อรับพระเกศาธาตุ
ค่ะ
ก่อนที่จะนำไปบรรจุที่พระเจดีย์ชเวดากองอะฮะ
ใช
ก็คือนำไปพักไว้ก่อน
่ ใช่ค่ะ
นะครับและ
ก็คืออยู่ริมแม่น้ำยางโกง
ใช่ครับผม
นะคะ โอเคแล้ว สมัยก่อน เดินทางมานำพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า
คิดว่าน่าจะเป็นการเดินทางทางเรือ
ทางเรือค่ะ
นะครับแล้วก็นำไปนำพระเกศาธาตุเนี่ยไปพักไว้ก่อนนะครับที่
ค่ะ ก็มาขึ้นตรงนี้พอดี
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นองค์พระเจดีย์เนี่ยได้ถูกทำลายเมื่อ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ นะครับแล้วก็โดยที่ใต้ฐานพระเจดีย์เนี่ยมีโครงสร้างโปร่งนะครับให้คนเดินเข้าไปภายในได้
ค่ะ โกเอ็มตอนที่ไปเที่ยวเมียนมาโกเอ็มได้เข้าไปเที่ยวไหมคะ
ได้เข้าไปครับ
ค่ะ
อืม
เข้าไปที่ในโบทะทาว
ใช่
เอ๊ะคำว่าตะทาวคุ้นๆนะคะโกเอ็ม
ตาถาวก็คือตัวหลักพัน
พัน
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ที่เราได้สอนไปแล้วก่อนหน้านี้
ค่ะ ตะทาวเพราะฉะนั้นมันน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับหนึ่งพัน
ตาถาว เกี่ยวข้องกับเอ่อเป็น นายทหารนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งพันรูปที่มายืนต้อนรับพระ
หนึ่งพัน
หนึ่ง
หนึ่งพันนาย
หนึ่งพันนาย
อืมค่ะ
นะครับที่มายืนต้อนรับพระเกศาธาตุตอนนั้น
ใช่นะตามตำตำนานว่าอย่างนั้นนะคะ
นะครับ ตามตำนานตำนานว่าอย่างนั้น
ค่ะก็เลยเรียกว่าโบตาทาว
ใช่ครับผม
ค่ะ อ่านอกจากมี เอ่อ เส้นพระเกศาธาตุ แล้วก็ ยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ในโบตาทาว
อย่างอื่น
คือเดินเข้าไปแล้วมันเป็นเหมือนเจดีย์ เป็นเป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
อือฮึ
จำไม่ได้ว่าแปดเหลี่ยมหรือสิบสองเหลี่ยม
ครับ
นะคะเป็นทางแคบๆแต่ว่าเราสามารถที่จะเดินเข้าไปบูชา พระเกศาธาตุได้ถึงในระยะใกล้นะคะ
อือฮึ
เป็นกระจกจำได้ไหมคะค่ะ แล้วมีเงินมีทองเราก็ โยนไปใส่ไปนะคะคุณผู้ฟังแต่อีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ใน
ใส่เข้าไป
บริเวณของวัดหรือเจดีย์โบตาทาวเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ที่คนไทย นิยมไปกันมากแล้วก็ทุกทัวร์จะต้องจัดตรงนี้อิสมัส เพราะว่าที่นี่ก็มี ที่เราเรียกกันว่าเทพทันใจอะค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ยินไหมคะโกเอ็มก็ต้องไปแน่เลย
คือไปแล้วครับ
ค่ะใช่ไหมคะ
ก็ที่
ถ้าไปโบตาทาว
ที่ ที่มีเป็นพระที่เป็นรูป
ที่เอานิ้วชี้อย่างเงี้ยค่ะ
ชี้แบบนี้ อ่าฮะแล้วก็ ต้องจี้ที่ตรงหน้าผากเรา
ถ้าเอาเอาหน้าผากไปจิ้มอันนั้นก็
อือฮึ
เชื่อกันว่าได้จิ้มที่หน้าผากแล้วอธิษฐานขอ อะไร ก็อาจ จะประสบความสำเร็จ
ครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะจริงๆตอนที่ดิฉันไป เมื่อนานมาแล้ว สิบปี มาแล้วเนี่ยค่ะ ตรงตรงนี้ ก็ยังไม่ได้ดังมาก ค่ะเหมือนทุกวันนี้
ครับ
คือท่าน ท่านที่ว่าที่เราไปไปกราบไหว้แล้วเรียกว่าเทพทันใจเนี่ย ท่านเป็นนัด นะคะนัดซึ่งเป็น ไม่ใช่ผี ก็ไม่ใช่เทวดาด้วยไม่ใช่พระ นะคะแต่
อืม
ท่านเป็นโบโบจีนะคะโบโบจีของวัด เหมือนกับพระเจ้าที่นะคะคำว่าโบโบจีแปลว่าพระเจ้าที่ซึ่งที่ชเวดากอง ก็มี ถ้าคุณเดินแล้วสังเกตทุกที่ค่ะที่เป็นวัดจะมีโบโบจี
อือฮึ
แล้วแต่งตัวคล้ายๆกันจริงๆแล้วแต่งตัวคล้ายๆกับประชาชนคือชาวบ้านมากกว่าที่จะเป็นเทวดาค่ะไม่อ่ามันไม่ใช่พระไม่ใช่เทวดาแต่ก็แต่งแต่งตัวก็คือเจ้าที่
เหมือนคนปกติ อือฮึ
ค่ะเพราะฉะนั้นโบโบจีตรงนี้ บังเอิญว่ามีคนไทยมาแล้วก็ไปสักการะแล้วเหมือนกับว่าขอแล้วกลับมาสำเร็จ ก็เลยกลับไปแก้หลังจากนั้นก็ เรียกว่าเทพทันใจ
อือฮึ
เป็นต้นมา ค่ะ
แล้วก็ เมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยครับเพื่อนถามว่า องค์โบโบจีเนี่ย
ค่ะ
มีเหรียญหรือว่ามีเครื่องรางหรือว่ามีเป็น พุทธรูปบูชาอะไรหรือเปล่าครับอันนี้อยากจะสอบถามทางพี่ตุ๊กด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้ก็สังเกตมาหลายแห่งหลายวัด แล้วก็ ก็ได้ถามอ่าสยามะเหมือนกัน
อืม
จริงๆแล้วถ้าเราสังเกตว่าเมืองไทยเราจะมีพระเครื่อง มีเครื่องรางของขลัง
ใช่
ต้องเช่าพระ เยอะมากตามวัดต่างๆ
อืม
แต่เมียนมาไม่มีนะคะ ไม่มีการทำ พระขึ้นมาบูชาหรือมาให้เช่า ไม่มีให้แขวนให้ห้อยเครื่องราง
เท่าที่ไปหลายๆวัดที่ไปมาก็ไม่เห็นนะฮะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่มี
ไม่เห็น ส่วนถ้าจะมีก็อาจจะเกิดจาก ชาวไทยนี่แหละ อาจจะเป็นไกด์ไทยทัวร์ไทย นะคะ ถ้าถามกันมากๆในอนาคตอาจจะมีก็ได้
อืม
อย่างที่โบโบจีโบตะถาวก็เหมือนกัน แต่เดิมนะโกเอ็มไม่มีหรอกที่จะเอาเงินไปเสียบ นะฮะเหมือนกับเสียบที่มือท่าน แล้วก็อธิษฐานอธิษฐานเสร็จต้องเสียบสองใบ แล้วก็ใบหนึ่งเราเอากลับบ้าน อีกใบหนึ่งก็ทำบุญนะคะ
ทำบุญ
อย่างนี้ตอนแรกๆดิฉันไปเมื่อสิบปีที่แล้วรับรองเลยค่ะ ไม่มีการทำแบบนี้ น่าจะเป็นความคิดหรือไอเดีย
อืม
ของไกด์
อือฮึ
ทำให้มันเกิด อะไรอะ
น่าท่องเที่ยวน่าน่าไปมากขึ้น
น่าท่องเที่ยวแล้วคนไทยก็ยิ่งชอบ
อืม
เอ่อเหมือนกับว่าได้ทำบุญ แล้วก็อ๋อยังได้เอาเงินกลับมาด้วย
อ๋อ
แต่จริงๆดิฉันเห็นวิธีเนี้ย มีพระท่านหนึ่งที่ดิฉันนับถือเลื่อมใสก็คือหลวงพ่อคูณ ของ ของไทยเรานี่แหละค่ะ ก็เวลาเราไปวัดเราก็ไปทำบุญถูกไหมคะแล้วก็เอาเงินไปทำบุญอยู่แล้วแหละ แต่สำหรับท่านหลวงพ่อคูณตอนที่ดิฉันไปก็คงจะเป็นเหมือนกันหมด ก็คือถ้าเราทำบุญให้ท่านไป ครึ่งหนึ่งหรือเท่าไหร่เนี่ย ท่านจะกลับมาให้เรา
ครับ
เออ ท่านก็จะ กลับมาให้เราเก็บเป็นขวัญขวัญถุงขวัญกระเป๋า ซึ่งก็ดิฉันว่า เออ ไอเดียนี้ก็ดี แล้วพอมาเห็นที่โบตาถาวก็คิดว่า เอ๊ะ มีต้องมีคนไทยที่หรือทัวร์ไทยหัวหน้าทัวร์ มาแนะตรงนี้ให้มันเกิดเป็นกิจกรรมนี้ขึ้น
อืม
อืม
แต่ผมลอง search ดูใน Facebook อะไรพวกนี้มันก็มีนะครับ ก็เห็นเป็นเหรียญเป็นรูปก็ทางผู้ฟังก็ต้องพิจารณาดูเองแล้วกัน
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
อาจจะว่าเมื่อตอนที่เขียนตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
อืม
มันเป็น ชีวิตปกติไปแล้วว่า เออ ต้องมีเสียบเงิน จนเดิมๆมันหายไปแล้วไงคะ เดิมๆไม่มีค่ะ ดิฉันคิดว่าไม่มี
อือฮึ
ค่ะ นะคะ โอเคนะคะค่ะ
โอเค
คุณผู้ฟังคะ
นั้นเดี๋ยวก็ไปสถานที่ต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่ตุ๊กจะ
ค่ะ
พูดให้ฟังว่าที่ไหนมีเรื่องประวัติ
อ๋อ
อะไรต่อไป
ค่ะ ตรงกันข้ามกับ เอ่อ เจดีย์โบตาทาว นะคะ ก็อยู่ในรายการทัวร์เหมือนกัน ก็จะมี เอ่อ เจ้าแม่กระซิบ
ครับ
ค่ะ เจ้าแม่กระซิบ หรือเรียกว่าเทพกระซิบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวัดที่อยู่ตรงข้าม มันไม่ใช่วัดหรอกค่ะ ก็เป็น สถานที่ที่มีเป็นรูปปั้นของผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่าเจ้าแม่นะคะแต่เดิมก็จะมีชาวเมียนมาไปสักการะนำของไปถวายเป็นกล้วยเป็นข้าวตอกนะคะ
อือฮึ
ดอกไม้ซึ่งจะเอาไปถวายอยู่แล้ว แต่พอต่อมาก็ ทัวร์ไทยอีกแหละ ก็ต้องนำมามาถึงโบตะถาวมาทาง ไหว้ท่านโบโบจีนะคะ
ครับ
ขอพรเทพทันใจ ก็ข้ามไปฝั่งตรงกันข้าม
อืม
ก็เพื่อที่จะไปสักการะ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่กระซิบจะแต่งชุดสีเขียว ซึ่งก็ถือกันว่าเชื่อกันว่าตามตำนานนะคะ เธอเป็นธิดาของพญานาค เพราะนั้นเธอจะใส่ชุดสีเขียว
อือฮึ สีเขียว
ค่ะ แล้วก็เกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ก็รักษาศีลนะคะ ไม่ยอมกินเนื้อสัตว์ จนกระทั่งเมื่อสิ้นชีวิตก็ได้กลายเป็นนัด นะคะ นัดก็เป็น เป็น อ่า เป็นวิญญาณ แต่ก็ไม่ถึงขั้นเทพเทวดานะคะ แต่ก็ถือว่า คล้ายๆนะคะ เอ่อ ชาวพม่าก็มากราบไหว้นานแล้วค่ะ เมื่อสิบปีที่แล้วก็มีแต่น้อย
ครับ
แต่ไปเดี๋ยวนี้นี่คนแน่นไปหมด แล้ว ครั้งหนึ่งทราบมาว่าที่ทำไมต้องเรียกว่าเจ้าแม่กระซิบ
อ่าครับ
เพราะว่าที่วัดตรงนี้ก็จะมีคนขายดอกไม้ขายของอะไรเนี่ย ก็จะทำเสียงดัง แล้วเวลาทัวร์ทัวร์ไทยคณะตรงนั้นไป ก็เสียงดัง อืม ในนี้เขาก็จะเขียนไว้ว่าห้ามส่งเสียงดังนะคะ
แต่เขียนเป็นภาษาเมียนมาหรือเปล่า
เขียนเป็นภาษาเมียนมา อาจจะไกด์สื่อกันผิดกับหัวหน้าทัวร์ไทยนะคะ บอกว่า อ่า ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามพูดดัง ก็เลยเหมือนกับพูดกระซิบ ก็เลยกลายเป็นว่าต้องกระซิบ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเวลาจะขอ ก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปกระซิบที่หูเจ้าแม่นะคะ แล้ว ทุกวันนี้ก็เลยเรียกว่าเจ้าแม่กระซิบ
เจ้าแม่กระซิบไป
ค่ะนะคะ แล้วการกระซิบนี่ก็คือกระซิบขอก็ไปพูดที่หูท่าน
อืมฮึ
แล้วบางคนตอนที่ดิฉันไปล่าสุด ก็เราต้องเข้าแถวยาว เพราะแต่ละคนก็จะต้องการอยากกระซิบว่าตัวเองขออะไร นะคะ
กระซิบนานไหมฮะคน
กระซิบนานค่ะ บางคนอาจจะจำมาจากเมืองไทยว่าเดี๋ยวฉันจะต้องขอหลายๆอย่างกระซิบหมดเลย
เออ
แทนที่ว่าเออจะดูว่า
เออ
คิวยาวใช่ไหมคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเจ้าแม่กระซิบ ท่านโปรดปรานก็คือถวายนม ก็มีนมกล่อง
ครับ
ก็เลยมีการขายนมกล่องเกิดขึ้น
อ่า
อ่า ทีนี้ก็เป็นเงินก็สะพัดขายนมกล่อง
อ่าฮะ
นมก็พอเปิดกล่องเจาะรู มาวางให้ท่าน บางคนก็เอามาวางที่ปากให้ท่านดูดอะไรเนี่ย ก็จะบางทีนมก็เลอะเทอะตรงนั้น
อืม
อืม อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ ว่าอย่าทำให้สถานที่ของเขา ถ้าเขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดังก็ อย่าส่งเสียงดังค่ะ
คราวนี้ก็
ค่ะ
มาดูเรื่องคำศัพท์กันบ้างนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่กันแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็มาดูเรื่องของการอวยพรปีใหม่
ค่ะ
นะครับ ซึ่งสำหรับ
คำว่า ปีใหม่
ครับ
เมื่อเราเคยพูดไปแล้วเนี่ยโกเอ็มลองทวนอีกครั้งสิ
อ่า เราเคยให้คำศัพท์ในเรื่องของคำว่าปีใหม่ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ คำว่าปี
ค่ะ
นะครับ ภาษาเมียนมาเรียกว่านิ
นิดค่ะ
นิ
เหมือนกับสองนั่นน่ะ
อ่า ใช่ครับ
อ่า ติดหนึ่ง ติดนิดสองนิดค่ะ
ครับ
ใหม่
สำหรับคำว่าใหม่
ค่ะ
นะครับ ภาษาเมียนมาใช้คำว่าติ
ติด
ติ
ติด
นะครับ
ค่ะ
นั้นก็เอามารวมกัน
อือฮึ
นะครับ คำว่าปีใหม่ก็ต้องใช้คำว่า นิติ
ค่ะ นิด ติด ค่ะ
ปีใหม่นะครับ
ค่ะ
ส่วนคำว่าเก่า
อือฮึ
นะครับ เก่าภาษาเมียนมาใช้คำว่าห้าว
How ค่ะ
ห้าว นะครับ ถ้าปีเก่าก็เป็นนิดห้าว
ค่ะ
นะครับ ปี ปีเก่า
ค่ะ
นะครับ ต่อไปก็คำว่าสวัสดีปีใหม่
ค่ะ
นะครับ นิติเมงกลาบา
ค่ะ นิติมิงกลาบา ค่ะ
ครับ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ฟัง
นะครับ
ค่ะ แล้วถ้าก่อนจะถึงคริสต์มาส
คริสต์มาส นะครับ วันที่
นะคะ
ยี่สิบห้า ธันวา
ค่ะ
นะครับ คำว่าคริสต์มาสก็คริสต์มาสนิติดกู้
ค่ะคริสต์มาส
ก็ ก็คือ
นิติกู้
Merry Christmas นั่นเอง
Merry Christmas นะคะ
นะครับ
วันนี้เราถือโอกาส Merry Christmas
ครับ
เพราะว่าเราก็แต่งตัวกันมานะคะ
อ่าสำหรับที่วางอยู่ข้างหน้านะครับเป็นของขวัญ
โอเค ค่ะ จำได้ไหม
จำได้ไหมฮะเคย
จำได้ไหมคะ
บอกไปแล้วเมื่อ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วนะครับ
ต้องยื่นด้วยมือ
ครับ
มีคำว่ามือ
อือฮึ
และสาว
และสาว แปลว่าของขวัญ
ค่ะและสาว ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าจะให้สำหรับใครก็ดีและสาว โกเอ็ม อัตเต
อ่า
บา
ของขวัญนี้สำหรับโกเอ็ม
ค่ะ
นะครับ
คำว่าสำหรับอัตเตนะคะ อัตเตดีและสาว โกเอ็ม อัตเตบา สำหรับโกเอ็ม
อ่า
ค่ะ
เราก็บอกว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วก็ยื่นของขวัญให้ว่าเป็นของขวัญสำหรับคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็เจซูตินบาเด
เจซูตินแบดแอแปลว่าขอบคุณมากครับผม
อย่าลืม ค่ะ ค่ะ ดิฉันก็จะตอบว่าย่าบาเด
โอเคได้เลย
ใช่ไหมคะ อ่า ได้เลย ได้ ไม่เป็นไรนะคะ
อือฮึ
อ่า ครั้ง ครั้งที่แล้วดิฉันได้พูดถึงการอวยพรปีใหม่ อย่างอื่นด้วย คือขอให้ท่าน make a wish
อือฮึ
นะคะ ปรารถนาที่จะให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ซึ่งก็มีอยู่ สามสี่ ประโยคที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ทบทวนอีกทีนะคะ อ่า การก้าวบาเซ การก้าวบาเซ
การก้าวบาเซแปลว่าขอให้โชคดีครับ
โชคดีนะคะ ขอให้โชคดี จำได้ไหมคะ เราจะมีคำว่าบาเซ
อ่า ขอให้
ลงท้ายการก้าวบาเซ อีกอันหนึ่งนะคะ ชานตาบาเซ
อ่าอันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ
ค่ะ
นะครับขอให้ร่ำรวย
ร่ำรวยค่ะ
นะครับชานตาบาเซ
ค่ะ ชานตานะคะคำว่าชานตา แปลว่าร่ำรวยนะคะ
อือฮึ
อืม บาเซ ขอให้ร่ำรวย อีกอันหนึ่งค่ะ
ชานตาแปลว่าคนรวยได้ป่ะครับ
ชานตา ต้อง ต้องมีคำว่าหลู่มั้ง
อือฮึ
อืม ชานตาแดลูคนที่ร่ำรวย
อืม
อืม นะคะ ชานอีกคำหนึ่งค่ะคล้ายๆกันแต่ว่าจ้านมานะคะ
ครับ
อัน อันแรกคือชานตา
ครับ
ตัวชอช้าง อันนี้จะ
จอจาน
จ้านมาจอจานนะคะ จ้านมา บาเซ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ะ จ้านมาแปลว่าสุขภาพนะคะ จ้านมาบาเซ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแน่นอนนะคะ เป็นสิ่งที่เราปรารถนา
ใช่จ้านมาบาเซ
ค่ะ
ครับ
แล้วไม่ลืม
ขอให้ถูกลอตเตอรี่
ทีเป้า ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะคะ ทีเป้าปาเซ ค่ะ ทีเป้าปาเซ
ทีเป้าบาเซ
นะคะ
ครับ
ขอให้มีความสุข อ่า
อือฮึ
อีกอันหนึ่ง เซกชานตาบาเซ เซกแปลว่าจิตใจ แปลว่าจิต จิตที่ร่ำรวย เมื่อกี้ชานตา แปลว่าร่ำรวยใช่ไหม
ครับ
เซกชานตาบาเซ
อืมขอให้มีความสุข
จิตที่ร่ำรวยก็คือ มีความสุขนะคะ
ประมาณนั้น นะครับ
หรือยอชวินบาเซก็ได้นะยอชวิน
อ่า นี่ก็เหมือนกันนะครับก็ขอให้มีความสุข
บาเซ ค่ะ แล้วก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย
อ่าอันนี้ต้องบอกเวลาที่จะมีเพื่อนพี่น้องจะเดินทางไป
ใช่ค่ะ
จะเดินทางไปกลับบ้านหรือไปไปท่องเที่ยวเนี่ยฮะก็ต้องบอกว่าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเดินทาง
ชอชอมอมอเย่าป่าเซนะคะ ชอชอมอมอเย่าป่าเซ ถึงโดยสวัสดิภาพ
ครับ
นะคะ อีกอันหนึ่งดิฉันเพิ่งคุยกันมากับสยามะ
ครับ
เที่ยวให้สนุก
เที่ยวให้สนุกนะ
อืม ใช่ค่ะ เที่ยวให้สนุก เที่ยวก็คือ เล
แหล่
นะคะ เล เที่ยว นะคะ ตัวเล จำได้ไหมคะ แปลว่าไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยว
เพราะฉะนั้นคำว่าสนุกนะคะ ปิยอ สนุกสนุก ปิยอ ปิยอ นะคะ
ปิยอปิยอ
ค่ะ ปิยอ แปลว่าสนุกนะคะ คุณผู้ฟัง ปิยอ ปิยอ ก็ให้สนุกสนุก เที่ยวให้สนุกสนุก ก็ปิยอ ปิยอ เลบา
ปิยอปิยอ
อือฮึ
แหล่บา
ค่ะ ปิยอ ปิยอ เลบา คุณผู้ฟังเที่ยวให้สนุกนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ
อือฮึ
อ่า ทีนี้เราจะเพิ่มคำศัพท์อีกนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะ คำว่าจำได้ไหม
จำได้ไหม
อือหือ จำได้
มัดหมี่
มัดมิ
มัดมี่
ค่ะ มีเสียงลมออกนิดนึง มัด
เอช เอ็ม
ใช่
มะมี่
มิ ไม่ต้องมีลม
มัด
อือฮึ
มิ
มัดมินะคะ
remember
อ่าแปลว่า remember
ครับ
หรือจำจำได้ ถ้าถามว่าจำได้ไหมคะโกเอ็ม
มัดมีลา
มัดมิลานะคะ ถ้าจำได้ล่ะคะ
มัดมีเด
มัดมิแดนะคะ มัดมิแดจำได้ ถ้าจำไม่ได้จำไม่ได้
มามัดมีบู
มัมมัดมีบูนะคะมัมมัดมีบูอ่านั้นโกเอ็มที่เราเรียนไปแล้วโกเอ็มมัดมิลา
ฮะ
มัดมิลาจำได้ไหม
มัดมีเด
มัดมีเดนะ
เออ
โอเค งั้นดิฉันจะถาม หน้าเลลา
<laughs> น่าแลเด
แปลว่า
แปลว่า เข้าใจ
อ่ะฮะหน้าเลลาเข้าใจไหม
อือฮึ
นะหน้าแปลว่า
ผมก็ตอบว่า
ฮะ
เข้าใจ
ค่ะคำว่าหน้าแปลว่า เป็นคำนาม
พัก พักเนี่ยเป็นกริยา
ถ้าเป็นกริยาแปลว่าพัก
ครับถ้าคำนามก็แปลว่าหู
ค่ะ หู
ครับ
ส่วนแล
แปลว่าหมุน
หมุนนะคะ เมื่อกี้ดิฉันบอกว่าแลแปลว่าเที่ยว ตอนนี้มันคำเดียวกันค่ะ
ครับ
เสียงเดียวกันแล แต่ว่าแปลว่าหมุนก็ได้
อือฮึ
อ่า หน้าแลลา
หูหมุนไหม
หูหมุนไหมค่ะ เห็นไหมคะคำภาษาเมียนมาถามว่า
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมค่ะ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังเรียนเรียนมาเนี่ยหน้าเลลา ก็หวังว่าหน้าเลเด เข้าใจนิดหน่อยก็ยังดีเนาะ
อืม
หรือน้ามาเลเตบู
<laughs> ยังไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจ ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวดิฉันก็
สอนจนเข้าใจแล้วครับ
ใช่ค่ะ เราก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งจนกว่าจะเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะอ่าอย่าลืมนะคะ ไปเที่ยวให้สนุก
ครับ
ปิยอปิยอเลบา
ปิยอปิยอแลบา
ค่ะ พบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ ควินพิวบาชิน
ควีนพี่บาคิมยา สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ